สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาในหัวข้อโครงการ ระบบแนะนำเส้นทางสำหรับการท่องเที่ยวฉบับต่อยอดครั้งที่ 2 ในส่วนของรายละเอียดโครงการ โครงการนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อช่วยพัฒนาส่งเสริม และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับการท่องเที่ยวโดยชุมชน อีกทั้งยังสนับสนุนนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวด้วยจักรยาน ซึ่งโครงการนี้ได้พัฒนาตัวอุปกรณ์ติดตามเส้นทางโดยการใช้ ESP32 ที่ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ GPS และบอร์ด NB-IoT เพื่อส่งตำแหน่งของจักรยานไปยังเว็บไซต์ของชุมชน ที่เราสร้างขึ้นโดยเราใช้ WordPress ซึ่งทางชุมชนผู้ใช้งานสามารถเพิ่มจุดสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจพร้อมทั้งรายละเอียดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้สนใจมากขึ้น นอกจากนี้ทางชุมชนยังสามารถจำกัดบริเวณและตั้งให้แจ้งเตือนกับผู้ใช้จักรยานเมื่อผู้ใช้ปั่นออกนอกเส้นทางที่กำหนดได้ ในส่วนของวัตถุประสงค์ของโครงการ 1 คือเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวโดยการใช้เว็บแอปพลิเคชัน มาใช้เป็นสื่อนำทางระหว่างการขี่จักรยาน 2 คือเพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้แก่นักท่องเที่ยวโดยการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ภายในชุมชน 3 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน โดยการใช้จักรยานเป็นสื่อกลางในการนำเที่ยว และ 4 คือเพื่อเป็นสื่อกลางในการโฆษณาและประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวระหว่างนักท่องเที่ยวและชุมชนค่ะ
ต่อมานะคะก็เป็นส่วนของโครงสร้างระบบโดยรวมค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะมีการเขียนโค้ดค่ะ โดยการใช้โปรแกรม Arduino IDE นะคะ เข้าไปในตัวกล่องค่ะ โดยการเขียนโค้ดของเรานะคะ จะมีการใช้ไลบรารีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะคะคือ Tiny GPS Plus ค่ะ และตัวที่ 2 นะคะก็คือ Hardware Serial ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 อันแรกนะคะ จะเป็นส่วนของการหาพื้นที่และ latitude และ longitude นะคะของพื้นที่ค่ะ ส่วนอันที่ 3 นะคะก็คือส่วนของ AIS SIM 7020E API ค่ะ กับอันที่ 4 นะคะ คือเป็นของ AIS Magellan ค่ะ ซึ่งสองอันนี้นะคะจะเป็นส่วนของการขึ้นระบบ Cloud ของตัวโค้ดนะคะ แล้วก็โดยตรงส่วนตรงนี้นะคะมีการใช้ Cloud นะคะคือ Magellan ค่ะ โดยที่ Magellan นะคะเป็น Cloud ที่เราจะใช้ในการเก็บ latitude และ longitude ของพื้นที่ค่ะ โดยที่เราจะส่งตรงส่วนนี้นะคะ เข้าไปในส่วนของ plugin ค่ะ โดยที่เราจะเข้า plugin ชื่อ MQTT Cross ของ WordPress ค่ะ แต่ว่าเราจะเข้าตรงๆไม่ได้ค่ะ เราจะมีการใช้ dwit.io นะคะ เป็นสื่อกลางในการเข้าค่ะ โดยพอเราเข้าไปส่วนของ plugin นี้แล้วค่ะ มันจะมีการเก็บข้อมูลค่ะ ในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า php myadmin เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ใช้ในการโชว์แผนที่โดยการใช้ plugin โดยที่แผนที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแผนที่ที่ชื่อว่า Leaflet ค่ะ โดยที่ทางผู้ใช้งานนะคะ จะมีการสแกน QR code ค่ะ เพื่อที่จะสามารถดูแผนที่ได้ค่ะ ส่วนในส่วนของที่เป็นผู้ดูแลระบบนะคะ หรือว่าเป็นแอดมินของชุมชนนะคะ จะมีการเขียนโพสต์ หรือว่ามีการสร้างโปรไฟล์นะคะ โดยการใช้ WordPress นะคะ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวทางส่วนของผู้ใช้งานในฐานะผู้ดูแลระบบนะคะ หรือผู้ดูแลชุมชนค่ะ จะสามารถได้รับการแจ้งเตือนค่ะ โดยการใช้ Line Notify ค่ะ แต่ว่าในส่วนของ Line Notify นะคะ มีการสร้าง Event Trigger ค่ะ จากคลาวด์ที่ชื่อว่า NetPie ค่ะ โดยที่เราจะมีการเขียน Event Trigger เข้ามาโดยการใช้โทเค็นของ Line ค่ะ เพื่อที่จะสามารถแจ้งเตือนสถานะ รวมถึง Latitude และ Longitude ของจักรยานที่ออกนอกเขตได้ค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนถัดไปนะคะ จะเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์ค่ะ อย่างแรกค่ะเราใช้แบตเตอรี่ ซึ่งเราใช้ power bank ในการให้พลังงานกับกล่อง DVO NB DevKit 1 ค่ะ ซึ่งมีระบบปฏิบัติการของ ESP32 และ NB-IoT และอย่างที่ 3 ค่ะ คือ uBlock Neo M8N ซึ่งเป็น GPS ในการส่งข้อมูลตำแหน่งค่ะ ค่ะสำหรับส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของซอฟต์แวร์นะคะ อย่างแรกค่ะเราใช้ Arduino IDE ในการเขียนโปรแกรมการทำงานสำหรับกล่อง WordPress สำหรับการสร้างตัวเว็บแอปพลิเคชันของโปรเจกต์ NB-IoT Cloud ซึ่งอย่างแรกเราใช้ Magellan ค่ะในการเก็บข้อมูลมาจากกล่อง ใช้ NetPie ในการเก็บข้อมูลจาก Magellan และ Device.io สำหรับเก็บข้อมูลของโปรเจกต์นี้ค่ะ
Next, we will go to Simple Interface. Step 1. Select language. Step 2. Go to the menu. You can select language that you want. Step 3. See detail of location by clicking Add Image. Step 4. Go to Map section and select a place where you want to get info. You can see contact info of location via lightbox pattern. You can also see bicycle renting information too. Step 5. You can see current location and route after scan QR code. You can hold marker to see detail of date, time, and device name. You can zoom in and out your map. Step 6. This map can recommend nearby places by showing the brief description via pop-up. You can see reviews of the location from others. This pop-up can link to post of location via info button. For community, you can log in to write your post. If you are a new one, you can register before.
Next part is current process. User can see detail of location. Can use chatbot for ask info. Can use map to track your route. Community admin can register. Community admins can log in if they have accounts. Community admins can manage their profiles. Finally, community admin can write post for giving info of location. The last part is testing result.